42 กะลาดขายรถสวยสภาพดีสวัสดีครับ วันนี้ มี Mini MPV สวยๆเข้ามาอีกหนึ่งคัน รถครอบครัว 7 ที่นั่งแท้ๆ แอร์ 2 ตอน รถไซส์เล็ก ขับในเมืองสะดวก Avanza 1.5S ปี 2013 นะฮะ คันนี้จดทะเบียนปี 2013 Model Year 2012 นะครับ รถสภาพสวยน็อตไม่ขยับเลยเดี๋ยวไปดูรถกันว่ารถเป็นยังไงบ้างนะฮะ อันนี้เป็นตัว Avanza ที่ปรับโฉมแล้วซึ่งเป็นรุ่น 2 นะครับ หน้าสวย <coughs> ยางนะครับ ใหม่ๆอยู่เลย เป็นยางปี 2023 ล้อแม็กขอบ 15 นะฮะ รถสะอาดมากคันนี้ สะอาดจริงๆ เดี๋ยวให้ดูรอบๆกันก่อนเลยนะครับ ได้ความเดิมนะครับ ขาวใสไม่น้อย แต่ไปดูในส่วนของฝาท้ายกันนะครับ คันนี้มีกล้องหลังแยกติดมาให้นะฮะ จะขึ้นอยู่ที่ตัวกล้องมองหลังนะครับ เซ็นเซอร์ถอยหลังมี เราไปดูในส่วนของฝาท้ายกันเลย นี่นะฮะ 42 กะลาดขายแต่รถสวยครับ สภาพภายในถือว่ายังสวยอยู่ เบาะตรงนี้สามารถพับได้นะฮะ นี่นะครับ เบาะสามารถพับได้คู่กันเลย เพื่อเพิ่มพื้นที่นั่งครับ สำหรับ แบกสัมภาระนะฮะ รถไม่มีชนหนักครับ คันนี้ ตะเข็บ รอยอาร์คเดิมทั้งหมดนะครับ น็อตไม่ขยับนะครับ บอดี้ได้สวยเลย น็อตไม่ขยับ อาร์คเดิมๆ 42 กะลาด ทางเรา รับประกันการโอน รถชนหนักหากเลขเครื่องไม่ตรง เลขตัวถังไม่ตรง รถจมน้ำโอนไม่ได้ ทางเรายินดีคืนเงิน 100% พร้อมระบุในสัญญาซื้อขายนะครับ เราไปดูรถ รอบๆกันต่อ สภาพยังกิ๊กๆอยู่เลย ซื้อไปเติมน้ำมันใช้ได้เลยครับคันนี้ ไปดูในส่วนของภายในกันนะครับ แผงประตูก็ไม่มีฉีกขาดนะครับ เป็นพลาสติก เบาะยังไม่มีฉีกขาดนะฮะ ภายในดำ สวยๆนะครับ คอนโซลไม่มีแตกหักช่องแอร์อยู่ครบ ไมล์อยู่ที่ 133,000 โลนะครับ แอร์เย็นเจี๊ยบ วิทยุ 2 ดินเดิมๆนะครับ กล้องหลังตรงนี้แถมไปเลย ติดรถมาแล้วก็แถมให้นะครับ ภายในสะอาดมาก สมุดคู่มืออยู่ครบนะครับ มีสมุดคู่มือ มีซีดีต่างๆ ของเดิมติดรถอยู่ครบเลย คันนี้เป็นแอร์แบ็คคู่ มีพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ นี่กดมาปุ๊บวิทยุก็จะมาเพิ่มเสียงได้นะ ปิดได้ แล้วก็ตรงนี้ก็ ปรับ ช่องสถานี หากท่านใดเอาไปเปลี่ยนเป็นจอ Android ก็สามารถใช้ตรงนี้ ควบคุมจอ Android ได้เหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวไปดูในส่วนของด้านหลังกันเลย เป็นไงบ้างนะครับ นี่ เบาะแถว2สภาพอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เลยนะครับ ตรงนี้พับได้อ่ะเดี๋ยวขอตัดไปที่แอร์นะครับ แอร์มีแอร์ตอนกลางนะฮะเป็นแอร์2ตอนเย็นเจี๊ยบ สามารถปรับได้นะฮะแยกอิสระกับ ตัวแอร์ด้านหน้า ข้างหลังพับได้ครับนี่ เบาะพับได้ เพื่อเพิ่มที่เก็บสัมภาระหรือว่าจะขึ้นไป นั่งด้านหลังได้นะฮะนี่เบาะด้านหลัง ยังสวยๆอยู่เลยนะครับ ผมบอกเลยคันนี้ เพื่อเพิ่มพื้นที่นะครับ นี่ สบายๆเลย เบาะสวยภายในสวยคันนี้รับประกันนะฮะเดี๋ยวไปดูในส่วนของเครื่องยนต์กันเลยนะครับไป มาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันนะครับคันนี้เป็นเครื่องรหัส 3SZ 1500 cc รถไม่เคยติดแก๊สนะฮะ สภาพเครื่องเลี่ยมๆไปนะครับ สวยๆเลย เครื่องเดินนิ่งครับ ระบายความร้อนได้ดีไม่มีปัญหาเรื่องน้ำไม่มีปัญหาเรื่องน้ำมันเครื่องนะคะ เดี๋ยวเรามาดู body หลักๆเลยดีกว่าโครงสร้างหลักๆของด้านหน้าตรงนี้นะครับ น็อตฝากระโปรงหน้าไม่มีขยับเลยนะครับ นี่ขาสวยๆ ผม ให้ดูใกล้ๆเลยนะฮะ คานหน้าสวยๆครับ สวยเลย สวยกิ๊บๆนี่นะครับ น็อตไม่ขยับ ตัว ลาเบลแสดงการใช้งานของรถยังอยู่นะครับฝากระโปรงหน้าเดิมโลโก้อยู่ครบนะครับ คันนี้ภาษีปี 69 นะครับ เอกสารพร้อมโอน Toyota Avanza 1.5S ปี 2013 คันนี้ผมขอเสนอราคาอยู่ที่ 177,000 บาท ราคาเงินสดนะฮะ จัดไฟแนนซ์น่าจะได้นะครับ ถ้าเครดิตดี หากท่านใดสนใจสามารถดูรถได้ที่ซอยลาดอุทิศ 24 มีนบุรี 086-624-5942 42 กลาด หากเรามีรถสวยก็จะมาแนะนำให้ท่านได้รับชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ทางเราขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ